เปิดตัวแล้ว Redmi Note 12T Pro สมาร์ทโฟนรุ่นกลาง ใช้ชิป Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra พร้อมจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้แบต ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Xiaomi ก็ได้เปิดตัว Redmi Note 12T Pro ที่เป็นอีกหนึ่งรุ่นในซีรีส์ Redmi Note สิบสอง โดยสเปคที่น่าสนใจและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์จากซีรีส์นี้ครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีเลือก แปด กิก และ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีขาว และสีฟ้า ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Fast Charging สมาร์ทโฟน Redmi Note 12T Pro มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท และรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ